โซนึกว่ามันคือซุป ทำไม มันคีบนกคุณอยู่เลย interception อะ
เดี๋ยว โอ้โอเคคลิปยังอ่ะ
แล้ว
เราต้องไปทางไหนแพนเอาแบบมาใช่ป่ะจะได้กลับบ้านถูก
เอ้ยเฮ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 ้ย
เป็นไรอ่ะ
มานี่มานี่มานี่มันขึ้นโหลดเลือดอะดิ
เฮ้ยเออว่ะไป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 
จริงด้วยหลอดเขียว เออ เออเขา
เราลืมปล่อยซอส
ไม่รู้ว่า อยากรอด เออมี creeper ไม่มีเหมือนกัน
จะไปต่อปะล่ะเผื่อไปต่อไปไอ้นี่ได้ไปอะไรวะ
อุ้ยมันหิ้วตัวอะไรมา
Hello.
เอ้ยไอ้บล็อกอันมันเก็บได้หรือเปล่าอะ
มีที่จอดนก มันมีที่
เอาไปไหมเอาไปแต่งบ้านได้อ๋อมันจะแยกกันเมื่อไหร่จะหายอ่ะ
เขาเจอโถ
Let me out
อยู่ใต้เท้า
เฮ้ยเขาแบบเจอโจอ่ะ
ปล่อยโซไป ขึ้นไม่ได้ อ่ะได้แล้ว
นี่อันนี้สวยอ่ะ
ว้าวเอลข้างล่างโซมันมีมอน อะไรก็ไม่รู้
Now let 'em have it!
แย่เลยโซมีอะไรจะบอก โซมีอะไรจะบอก
เดี๋ยวนะลูกอยู่ไหนวะ
หนู ตอนแรกมันมี2ตัวแต่ตอนนี้มันมีเป็น10เลย
ทำไมมันเยอะขนาดนี้อ่ะไปทำอะไรกันมา
คือตอนแรกมันมี2ตัวใช่ไหมโซก็เลยตีแล้วพอตี2แล้วมันมีเป็น20ตัวมาเลย
โอ้ยแวนมา
เดี๋ยว
จริงปะเฮ้ยมันมี Excalibur อะแต่ว่ามันอาจจะมีกับดักหรือเปล่าเนี่ยตรงกลางตรงกลาง อะไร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 ทำไมเขาเปิดแล้วในกระเป๋าไม่มีของอะมีคนบอกว่าลองดึงดาบดูเราอยู่ด้วยกันลมกันเราอยู่ลมกันเราตายก็ได้ดึงดาบไม่ต้องกดย่อ
เราทุบได้ไหมอะว่าข้างล่างมีอะไร
เขาบอกว่าดึงออกมาได้เลยไม่ต้องกดย่อเดี๋ยวดึงให้ อย่าดึง คือ เอาเป็นว่าผมร้องให้แล้ว คุณทำตัวเขา เอ้ยมันลงไปไหนอะถ้าอยู่ในน้ำมันจะปลอดภัยปะ ต้องลงไป ผม
ไอ้ข้างล่างเนี่ยเหรอ
เนี่ยโทษแชทเลยแชทหลงโซโซอ่ะ
คนไหนเนี่ยใจร้ายจังเลย
โอ้ให้ดึงดาบมาหา
มีคนบอกว่าลองดึงดาบดู มี tower อะไรตรงนั้นด้วยดันปะใช่มีใช่ขอบหรอหรืออะไรไม่รู้อะ ลงเลยไหม วะ
โอ้ว่าอะไรอ่ะว่า
มันเอาตัวลงมา ทำไมโซโดนอะ คุณทิ้งตัวทำไม เสียงอะไรอ่ะ หอคอยถล่มเหรอ จริงปะเนี่ย มันถล่มเหรอหรืออะไรโอ้ เขาตายนะนั่น
เหรอ
เอาล่ะถึงเวลาพิมพ์
เอ้ยทันปะวะ ไม่ทัน
เราไปหอคอยแก้ความว่าเราไปหอคอยถ้าเราฆ่าบอส
แล้ว มัน2
คือมีคนบอกมาว่าถ้าเราตีบอสตายหอคอยมันจะถล่มแล้วเราจะตีจากข้างบน
อ้าวเหรอ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ
อุ้ยข้างล่างมันมีนกอะไรอ่ะ
ไปดิ
แบบบินมาแล้ว
forward บัง
เราจะโดนวาร์ปอีกไหมลองเปลี่ยนคนเปล่ามันอาจจะทำงานแค่ครั้งเดียว
อ่ะเอาเวละ
ตรงมาตรงมาเพน
ตามก่อนวะ มองไม่เห็นอ่ะเป็นนึง
เอ๊ะ
กระเป๋าโซโซวะ
เอาแล้วกระเป๋าแตก
อย่าบอกเขาสิผมมีเงียบเงียบ
เฮ้ย
ขุดกระเป๋าไม่ได้
เฮ้ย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  มาเดี๋ยวเรา
อ้าวอ๋อมีคนบอกว่าติด debuff ขุดช้ำ
อะไรโว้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 
มีตัวอะไรอะในน้ำอะ
นี่ตรงนี้สาววาร์ปใช่ไหม
แล้วในนี้อะ
ลองสำรวจก่อนแล้วกลับไหม
ได้
ในเมื่อมันมีเสาวาร์ป
ใช่ใช่ในเมื่อมีสาวาร์ป
ถ้าเราถ้าเป็นกระเป๋าแก้ไขถ้าเรา
อะ โจด โจด ไม่น้ำมันที่ไหนก็ไม่รู้เออ
อะไรอ่ะ ใส่มุก
เอ๊ะ
น้ำ
เออ
เขียวหรือเปล่า
เออเออ
โซโซกดออกเกมก่อนได้มากดออกเกมแล้วเดี๋ยวพอเอ๊ะเอาไงดีวะ
จริง ออกเกม
เกิดในนั้นด้วยอ่ะ
ออกเกม
เป็นแบบว่า
ออกเกม ออกเกม
เดี๋ยวนะเรา
เกิดตายวน
ปิดทิ้งเลยเข้ากรุ๊ปไปหาคู่ใหม่โอเค มัน <laughs> กิฟอัพแล้ว
มุก
มันได้
เรา
พอเราเหลือคนสุดท้าย
คุณกบวอมโฮหาไม่คุณแต้มก็
จะตั้งหลัก
คุณโซ
ไม่ได้
อยากไปเปล่าไปยืนเดี๋ยวเราตีลงไปให้ถ้าไม่กล้าโดด
นะแป๊บนะ
เป็นการทำไมติดต่อไม่ได้
แล้วเลือกเลยเลือกเลยเลือกไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ได้แล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ออกเลยออก
รอดแล้วเหรอรอดแล้วเหรอรอดแล้ว
ได้แล้ว
เดี๋ยวเขาเอาของให้นะ
ขอบคุณครับ
จุ้งไม่ไหวแล้วอ่ะโซเดี๋ยวเขาหาให้เพิ่มนะ
24คูณ 7 ออกละ
เฮ้ยคุณโซสนใจเอานี้ไปไว้ไหม
ดีแล้วอยู่เลยที่เราแบบเราไม่ไปกันนะ
โฮเทล
ดีนะที่มีกุ้งไทย
เอาไว้ ถือกันตายนะคุณ
ดี
รู้สึกวันนี้มันคอนเทนต์ว่าพอแล้วทุกคน คิดว่าอาจจะพักก่อน รู้สึกว่าวันนี้คุ้มแล้ว